สวัสดีนะครับ สวัสดี อีก คลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะครับ นะเจอกันอีกนะครับกับช่อง พระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับได้นำพระ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ อีก องค์หนึ่งนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ เป็นพระกริ่งนะครับพระกริ่ง นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆท่านที่ ชอบเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับได้ดูกันได้ชมกันนะครับ ว่าพระที่นำมาลงให้ชมกันนะครับเป็น พระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ นะแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็นพระกริ่งนะครับแต่ ไม่รู้วัดนะครับไม่รู้วัดว่าเป็นพระกริ่งวัดอะไรนะครับ นะแต่มีด้านหลังนะครับเขียนไว้ ปี 50นะครับนะ50นะครับ มีตัวเลขอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมด้านหลังกันนะครับผม นะ ว่าพระองค์นี้นะครับนะ จัดสร้างเมื่อไหร่นะครับนะสร้างที่ วัดไหนนะครับนะ เป็นพระกริ่งนะครับนะดูจากรูปแล้วสวยนะครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระกริ่งของวัดอะไรนะครับนะ น่าจะสร้างปี 50นะครับเพราะด้านหลังมี เลขไว้นะครับเลข 50นะครับผมมาชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ นะ เป็นพระที่สวยนะครับสวยแต่ว่าไม่รู้ว่า วัดสร้างวัดไหนนะครับนะ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดที่ได้เข้ามารับชมแล้วนะครับทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับว่าพระองค์นี้นะครับ สร้างที่วัดไหนนะครับนะสร้างปีอะไรนะครับผม ดูตามรูปพระก็ น่าจะเรียกพระกริ่งน่าจะเรียกถูกแล้วนะครับนะ หรือยังไงเรียกไม่ถูกก็ แนะนำคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับยินดีรับฟังนะครับผม นะทุกๆท่านนะที่ให้ความรู้กันเข้ามานะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับนะ มีอักษรแล้วก็ตัวเลขอยู่นะครับที่ด้านหลังนะ รู้สึกว่าใต้ฐานพระก็มีนะครับมีตัวเลขอยู่นะครับ นะ เดี๋ยวมาดูนะครับนะ มีอักษรนะครับวจุดนะครับสจุดนะ ขอจุดนะครับ50นะครับนะ ถ้าเกิดที่พูดไปไม่ใช่ยังไงก็ บอกกันมาได้นะครับนะ มาดูนะครับวนะครับส ขอนะครับแล้วก็50นะครับนะ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดที่มีความรู้นะครับหรือว่าที่ รู้ ที่มาพระองค์นี้นะครับว่าสร้างที่วัดไหนนะครับก็ รบกวนคอมเมนต์ให้ความรู้กันเข้ามาได้นะครับจะ ขอบพระคุณนะครับนะมากๆนะครับทุกๆท่านนะครับที่คอมเมนต์กันมานะครับให้ความรู้กันมานะครับ นะ เดี๋ยวมาดูที่ฐานนะครับฐานด้านล่างนะครับมีตัวเลขอยู่ด้วยนะครับนะมีตัวเลขนะครับ นะ ตามรูปทรงพระนะครับสวยมากนะครับองค์นี้นะครับ นะมีตัวเลขนะครับ2 3 8 2หรือว่า2 3 4 2อะไรสักอย่างครับมองไม่ชัด นะครับ2 3 8 2หรือ2 2 3 4 2นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับนะพยายาม นะครับ ให้ดูกันช้าๆนะครับ ดูกันช้าๆนะครับ มาดูที่เศียรพระนะครับด้านบนนะครับ ว่าเป็นพระกริ่งนะครับจัดสร้าง เมื่อไหร่นะครับนะสร้างที่วัดอะไรนะครับนะท่านใดที่พอรู้จักนะครับก็คอมเมนต์นะครับกันมาได้นะครับที่ใต้คลิปนะครับ ช่องพระย่อย บ้านบ้าน Channel นะครับนะ ให้ความรู้กันเข้ามาได้นะครับยินดีรับฟังนะครับผม นะและสิ่งสำคัญนะครับนะ อยากทราบว่าพระที่ได้ทำคลิปลงไปนะครับ เป็นพระแท้หรือพระไม่แท้นะครับนะยังไงท่านใดที่มีความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับ นะรบกวนนะครับให้คำแนะนำนะครับ บอกกันมาได้นะครับผมว่าพระที่ได้ทำคลิปลงไปนะครับเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับนะ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่ให้ความรู้เข้ามานะครับผม นะฮะ และหากถูกใจคลิปนะครับที่ได้ทำลงไปนะครับในแต่ละคลิปนะครับนะ อย่าลืมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับต่อไปนะครับจะได้ นำพระมาลงให้ชมกันอีกนะครับนะในคลิปต่อไปต่อไปนะครับ นะยังไงท่านใดที่เข้ามานะครับทั้งคอมเมนต์นะครับนะให้ความรู้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจแล้วนะครับนะขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับนะ เป็นช่องที่ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับได้ชมกันหลายๆคนนะครับนะหลายๆท่านที่เข้ามารับชม ทางช่องของเรานะครับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ นะเป็นช่องที่ต้องการความรู้นะครับนะความรู้ หากพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับนะเล่นหากัน อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์นะครับนะบอกกันมาได้นะครับนะ หากเป็นพระไม่แท้ ก็ยินดีรับฟังนะครับผม นะ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับนะท่านใดที่ได้เข้ามารับชมแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม นะ พยายามให้ดูอย่างละเอียดนะครับแล้วก็นะครับนะ ให้ดูแบบช้าๆนะครับ ชัดๆแต่ไม่รู้ว่าภาพจริงที่ ออกไปแล้วนะครับจะชัดหรือเปล่านะครับนะ หากไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับนะ เดี๋ยวมาดูใต้ฐานอีกทีหนึ่งนะครับนะ มีตัวเลขนะครับมีตัวเลขเรียบร้อยนะครับนะ แต่ไม่รู้ว่าสร้างที่ วัดไหนนะครับนะ ตาสันนิษฐานนะปีสร้างก็น่าจะปี50หรือเปล่านะครับ เพราะมีเลข50อยู่นะครับด้านหลัง ดูตามรูปแล้วสวยนะครับพระองค์นี้ นะแต่จะให้รู้ว่าแท้หรือไม่แท้ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับนะเลย นะครับทำคลิปมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะ ได้ดูกันนะครับหลายๆคนนะครับ นะครับมี50นะครับนะวสขหรือวสบอะไรสักอย่างนะครับ ท่านใดที่รู้จักนะครับนะพระองค์นี้ก็ คอมเมนต์ให้ความรู้กันเข้ามาได้นะครับยินดีรับฟังนะครับ และขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับผมและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุกความรู้ที่ให้ความรู้กันเข้ามานะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับนะคลิปต่อไปนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ